ส่งงานครับ แจ๊ส GK นะฮะ คันนี้เข้ามาจัดโปรตั้งวาล์ว 1,500 นะครับ แล้วก็รถเคยจูนกันแล้วนะฮะ ก็ จูนเก็บให้ฟรีนะครับ ไม่คิดเงินเพิ่มนะ คันนี้เตรียมพร้อม พรุ่งนี้ไปวิ่งคลอง5นะฮะ ก็ ฝากไว้คันหนึ่งนะครับ <laughs> โอเค ก็คันนี้จูนน้ำมัน E85 นะครับ GK ล้อ15 ท่อทั้งระบบนะ โอเค ก็คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ AFI Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะฮะ ไม่ได้จูน 5 นาที 10 นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียว นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกัน ปิด traction ก่อน โอเค เปิดแอร์นะครับ ปิดไฟปั๊บมองไม่เห็น ไป โอ้ย โอ้ เป็นไง เกียร์ดีนะฮะ โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ แจ๊ส GK นะครับ ลองดูครับว่าอัตราเร่งเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ พีจูนคันละ 3,500 นะครับ หลังจากนั้นก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรีนะฮะ อย่างคันนี้ก็ตั้งวาล์วนะครับ ก็จูนเก็บให้ฟรีนะครับ ไม่คิดเงินเพิ่มนะ แล้วก็พีจูนหน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 นะครับ อยู่หน้าปากซอย อีกที่คือลำลูกกาคลอง7ครับ ที่คลอง7ให้บริการแต่งานจูนนะ แล้วก็ มีบริการจูนนอกสถานที่นะครับ ใกล้ไกลไปหมดนะฮะ ต่างจังหวัดผมก็ไปบวกค่าเดินทางนะครับ แต่ถ้าไกลจัดๆก็ มัดรวมกัน3,000เลยฮะ ไปแน่นอนนะฮะ แล้วก็ ติดตามเราได้ทั้ง 3 ช่องทางนะครับ Facebook YouTube Google Map นะครับ พิมพ์ P-Tuned Remap Honda เจอเลยนะฮะ ทั้ง 3 ช่องทางผมแนบลิงก์ไว้แล้วนะ เอ้ย ผมแนบเบอร์โทรไว้แล้วนะ สามารถ add ไลน์ได้เลยนะครับ โอเค ก็ส่งงานครับสำหรับ GK จูนน้ำมัน E20 นะครับ เข้ามาตั้งวาล์วนะฮะ โอเค ขอบคุณครับ